ความน่าจะเป็นกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ตอนที่ หนึ่ง การผสมลักษณะเดียว จุดประสงค์ นำกฎการแยก และหลักการความน่าจะเป็น มาใช้ในการหาโอกาสการเกิดลักษณะของลูกที่เกิดจากพ่อแม่ที่กำหนด วัสดุและอุปกรณ์ ถุงผ้าที่มีสีแตกต่างกันสีละหนึ่งใบ ลูกปัดที่มีรูปร่างและขนาดเดียวกันสองสี ได้แก่ สีแดงและสีชมพู สีละ ยี่สิบ เม็ด กิจกรรมเสนอแนะนี้ ศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม โดยจำลองการผสมลักษณะเดียวของพืชชนิดหนึ่ง โดยใช้ลูกปัดแทนแอลลีนของยีนที่ควบคุมลักษณะสีดอก และนำหลักการความน่าจะเป็นมาใช้ในการหาโอกาสการเกิดลักษณะต่างๆของลูก กำหนดให้ แอลลีล A ใหญ่ แทนด้วยลูกปัดสีแดง ควบคุมลักษณะดอกสีแดง แอลลีล A เล็ก แทนด้วยลูกปัดสีชมพู ควบคุมลักษณะดอกสีชมพู ถ้าต้นแม่มีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A เล็ก จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้กี่แบบ และมีโอกาสเกิดแต่ละแบบเท่าใด สามารถจำลองการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้ดังนี้ นำลูกปัดสีแดงและสีชมพูอย่างละ สิบ เม็ด ใส่ลงในถุงผ้าที่แทนต้นแม่ สุ่มหยิบลูกปัดครั้งละหนึ่งเม็ด และบันทึกผล โดยหลังการหยิบให้ใส่ลูกปัดคืนกลับลงในถุงทุกครั้ง ทำการสุ่มหยิบลูกปัดจำนวน สามสิบ ครั้ง จากนั้นหาอัตราส่วนของจำนวนครั้งที่จับได้ลูกปัดสีแดงต่อลูกปัดสีชมพู จากการสุ่มครั้งนี้ได้อัตราส่วนประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ต่อ หนึ่ง จะเห็นได้ว่าต้นแม่ที่มีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A เล็ก สร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้สองแบบ คือ A ใหญ่และ A เล็ก โดยมีอัตราส่วน A ใหญ่ต่อ A เล็กประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ต่อ หนึ่ง ทั้งนี้ผลจากการสุ่มและอัตราส่วนที่ได้ของนักเรียนแต่ละกลุ่มอาจแตกต่างกัน เมื่อพิจารณาร่วมกัน อัตราส่วนของเซลล์สืบพันธุ์ A ใหญ่ต่อเซลล์สืบพันธุ์ A เล็ก มีค่าเป็น หนึ่งต่อ หนึ่ง การหยิบลูกปัดจากถุงผ้าเป็นไปตามกฎของเมนเดลข้อใด เป็นไปตามกฎการแยก ถ้าต้นแม่มีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้กี่แบบ ต้นแม่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้แบบเดียวคือ A ใหญ่ เมื่อนำต้นที่มีจีโนไทป์เป็นเฮเทโรไซกัสมาผสมกัน จีโนไทป์และฟีโนไทป์ของรุ่นลูกที่ได้มีแบบใดบ้าง และมีโอกาสเกิดแต่ละแบบเท่าใด สามารถจำลองการผสมลักษณะเดียวได้ดังนี้ นำลูกปัดทั้งสองสี สีละสิบเม็ด ใส่ลงในถุงผ้าที่แทนต้นแม่ ทำเช่นเดียวกับถุงผ้าที่แทนต้นพ่อ สุ่มหยิบลูกปัดจากถุงผ้าทั้งสองใบพร้อมกันถุงละหนึ่งเม็ด และบันทึกผล โดยหลังการหยิบให้ใส่ลูกปัดคืนกลับลงในถุงทุกครั้ง สุ่มหยิบลูกปัดจำนวน หกสิบ ครั้ง จากนั้นหาอัตราส่วนของจำนวนครั้งที่จับได้ลูกปัดทั้งสามแบบคือ แดง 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 ชมพู หรือชมพูแดง ชมพู ชมพู ซึ่งในกรณีนี้จับได้ลูกปัดแบบ แดง แดง ต่อแดงชมพู หรือชมพูแดง และชมพูชมพู เป็น สิบสาม ต่อ สามสิบเอ็ด ต่อ สิบหก ซึ่งคิดเป็นอัตราส่วนของจำนวนครั้งที่จับได้ลูกปัดทั้งสามแบบเป็น หนึ่ง ต่อ สองจุดสามแปด ต่อ หนึ่งจุดสองสาม จะเห็นได้ว่าจีโนไทป์ในรุ่นลูกที่ได้คือ A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก และ A เล็ก A เล็ก ในอัตราส่วนประมาณ หนึ่ง ต่อ สองจุดสามแปด ต่อ หนึ่งจุดสองสาม จากข้างต้นที่กำหนดให้แอลลีน A ใหญ่เป็นแอลลีนเด่น ควบคุมลักษณะดอกสีแดง ส่วนแอลลีน A เล็กเป็นแอลลีนด้อย ควบคุมลักษณะดอกสีชมพู ดังนั้น ลูกที่มีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ และ A ใหญ่ A เล็ก จะมีดอกสีแดง ส่วนลูกที่มีจีโนไทป์เป็น A เล็ก A เล็ก จะมีดอกสีชมพู ดังนั้นจากการทดลองนี้ ลูกที่มีดอกสีแดงต่อดอกสีชมพู จึงเป็น สี่สิบสี่ต่อสิบหก หรือมีอัตราส่วนอย่างต่ำประมาณ สองจุดเจ็ดห้า ต่อ หนึ่ง ทั้งนี้ผลจากการสุ่มและอัตราส่วนที่ได้ของนักเรียนแต่ละกลุ่มอาจแตกต่างกัน เมื่อพิจารณาร่วมกัน อัตราส่วนของฟีโนไทป์ดอกสีแดงต่อดอกสีชมพู มีค่าเป็น สามต่อหนึ่ง ถ้านำผลการทดลองของทุกกลุ่มในห้องมารวมและวิเคราะห์ร่วมกัน ค่าที่ได้จะสอดคล้องกับผลการทดลองของเมนเดลในการผสมพันธุ์ถั่วลันเตา โดยพิจารณาลักษณะเดียวหรือไม่อย่างไร เมื่อนำผลการทดลองของทุกกลุ่มในห้องมาวิเคราะห์ร่วมกัน ทำให้ได้ข้อมูลจำนวนมากขึ้น ค่าอัตราส่วนอย่างต่ำอาจมีค่าใกล้เคียงกับผลการทดลองของเมนเดลมากขึ้น